พบกับช่องลูกกอล์ฟลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์แดนเซอร์พี่คนใหม่นะคะ นี่สิ่งที่พี่น้องสิได้เห็นว่าเหมือนพี่แก้มสกาวเดือน หรือ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าบ่แม่นแฝดพี่แก้ม แต่ว่าเป็นแก้มโตเป็นเป็นตัวเดียวกันเดี๋ยวสิมาฟังจากปากเพิ่นว่า เพิ่นชื่อหยังมาจากไสอายุเท่าใดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหญ่ชื่อหยังเนาะค่ะ
ชื่อต่ายค่ะ มาจาก อ่า สระแก้วจ้ะ
พี่ต่ายอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
สามสิบสี่ ค่ะ
พี่ต่ายนะคะบ่แม่นพี่แก้มเด้พี่น้อง พี่ต่ายอายุสามสิบสี่ปีมาจากสระแก้วนะคะ พี่ต่ายเคยเป็นแดนเซอร์ เคยอยู่กับวงหมอลำมาก่อนบ่ค่ะ
อ๋อ เคยค่ะ เป็นวงหมอลำซิ่งค่ะ
อ๋อ เป็นนักร้องบ่พี่ต่ายหรือว่าเต้น
เป็นแดนเซอร์
อ๋อ
ค่ะ
หนูนึกว่าเป็นไปร้องเพลงหนูนึกว่าเป็นพี่แก้มซั่นดอก มีแต่คนว่าบ่แม่นบ่แม่นพี่ต่ายเด้นั่นบ่แม่นแฝดแก้มเด้นั่น แก้มโตเป็นๆเพิ่นว่า หนูก็เลยอั่นสิมาไลฟ์สดให้เพิ่นฟังว่า อันนี้คือพี่ต่ายบ่แม่นพี่แก้ม พี่ต่ายรู้สึกจั่งใดตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นค่ะ ก็ครั้งแรกเลย บ่เคยแบบมาวงหมอลำใหญ่ใหญ่แบบนี้
อ๋อ ก็คือสังกัดก็คือวงแรก วงใหญ่วงแรกเนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
ส่วนมากก็สิมีแต่ลำซิ่งแม่นบ่ที่พี่ต่ายไปอ๋อ
แม่น แม่นค่ะ
ส่วนมากทางสระแก้วที่ที่ที่หนูเคยไปเฮ็ดงานแถวนั้นสิมีแต่เป็นอิเล็กโทนเดะเนาะแม่นบ่ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีสดใช่ไหม
ก็ แม่น แม่นค่ะ
ส่วนมากสิมีแต่อั่นซุมอั่นอิเล็กโทน เพราะว่าหนูรู้จักกันกับเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นอยู่สระแก้ว มดดำแดนอิหยังนั่นแหม
อ๋อ
พี่น่าพี่ต่ายเคยน่าจะได้ยินชื่ออยู่ดอกแม่นบ่
มันบ่ เทิงบ่ค่อยได้อยู่บ้านนำ แต่ก่อนนี้ก็คืออย่างเฮ็ดงาน
อ๋อ
ส่วนมากสิเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจั่งซี้นะ
อ๋อ อันนี้คือพี่ต่าย พี่ต่ายสมัครเหรอพี่ต่ายมาจากกรุงเทพเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มาจากสระแก้ว แล้วก็มาพักอยู่กับหมู่อยู่กรุงเทพ แล้วจั่งต่อรถมาพี้อีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ อุ๊ย อันนี้คือใจรักบักคักเลยเดะ
แม่นค่ะ มันเป็นโอกาส คือ คือเคยแบบว่า อ่า ตอน ตอนเราอายุยังน้อยอะ แบบยี่สิบกว่าน่ะ
ค่ะ
อยาก อยากที่จะมาเต้นแบบวงใหญ่ใหญ่จั่งซี้ แต่มันบ่มีโอกาส
แม่น
เพราะว่ามันคาเฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้
แม่น
แต่ตอนนี้พอดีว่าว่างงาน
อ๋อ พี่ต่ายก็เลยมาเลย
แม่นค่ะ
ถือว่าใจรักคักอยู่เดะ สระแก้วกรุงเทพ
มักมัก <chuckles>
กรุงเทพบ้านแพงวู้
มักม่วน มักม่วน
แต่ก่อนหนูก็ไปอยู่แถวสระแก้วอยู่แถวปราจีนหนูไปเฮ็ดงานอยู่หั้นล่ะ บัดนี้ไปรู้จักกับรุ่นพี่เป็นสาวสองนำกันล่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นอยู่อั่น
ค่ะ
วงอิเล็กโทน
ค่ะ
มดดำแดนอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ก็เคยได้ยินแบบชื่อเสียงเพิ่นโดนแล้วเนาะ
บัดนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยมีโอกาสก็เลยอยากมาลองเบิ่ง
จ้า ย่างเข้ามาทีแรกว่า
มักม่วน
หึ พี่แก้มบ่
<laughs>
พี่แก้มเลาคืออ้วนขึ้นซั้นเดะ บัดนี้ก็เลย อั่น เว้ากับหมู่ว่าแม่นพี่แก้มบ่ คือพี่แก้มบ่ หมู่ก็ว่าแม่นแม่นคือพี่แก้ม ก็เลยถ่าย อั่น คลิปลงมื้อเช้าเพิ่นก็เลยว่า บ่แม่นอั่นคนชื่อต่ายเดะนั่นบ่แม่นแฝดเดะแก้มคักๆพะนะก็เลยบัดนี้สิพา เอฟ ซี มาเฉลยมาฟังจากปากเจ้าโตเพิ่นเฉลยว่าเพิ่นเป็นผู้ใดชื่ออิหยังอันนี้พี่ต่ายเด้อเอฟ
ค่ะ
ซี ตอนนี้เอื้อยเลาก็ตื่นเต้น
<chuckles> ตื่นเต้น <chuckles>
คนเราตื่นเต้นหมดปีแรกพี่ต่าย
แม่นตื่นเต้นแรง
เหมือนกอบมาปีแรกกอบก็ตื่นเต้นเดะเพราะว่าจากเราเคยทำงานเรามาเต้นเราก็สิมาพ้อหมู่ใหม่ก็สิได้มาพ้อลูกมาพ้อเต้าใหม่เดะบัดนี้
แม่น แม่นค่ะ แม่น
ก็สิบัดนี้ก็สิเอารถเป็นบ้านเดะบัดนี้ เพราะว่าเราออกงานเราต้องไปกับรถบัส
ค่ะ
พี่ต่ายมีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
<laughs> เพิ่นก็ตื่นเต้นล่ะเนาะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะชีวิตก่อนเพิ่นสิมาอยู่หมอลำพี่เขามีประสบการณ์ในด้านการทำงานมาก่อนก่อนจะมาถึงจุดๆนี้ได้เนาะค่ะจั่งใดก็ฝาก
<chuckles> เป็น ก็ตื่นเต้น
เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นนำแหน่เด้อพี่ต่ายนะคะบ่แม่นพี่แก้ม
ค่ะ <chuckles>
หรือว่า เอฟ ซี สิเอิ้นพี่แก้มก็ได้แต่ว่าเป็นพี่แก้มสองเด้
เอิ้นพี่แก้มสองก็ได้ค่ะ <laughs>
เออพี่แก้มสองเนาะเดี๋ยวอั่นมื้ออื่นพี่แก้มตัวจริงเขาเจ้าก็สิมาเด้บัดนี้ก็สิเห็นใส่หน้ากันแล้วบัดนี้ระหว่างแก้มหนึ่งกับแก้มสองฝาก
<chuckles>
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องน้องกอล์ฟเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้พี่ต่ายด้วยเด้อปีนี้ปีแรกของหมอลำใหญ่ฤดูกาลแรกสังกัดแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิมาหาประสบการณ์จากหมอลำใหญ่เนาะจากเพิ่นเคยอยู่หมอลำซิ่งมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนให้พี่ต่ายนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กอบกับพี่ต่ายก็สิลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ